รวมบรรยากาศในงานก็คือเป็นการจำลองม้าไม้เมืองทรอย
นะ โอ้ดูดีอ่ะ นี่จ้ะ เท่ๆเลย เรามาโผล่ตรงที่จะถึงตัวม้าไม้แล้ว โอ้ใหญ่โตนะ คนขึ้นค่ะ น่าจะให้เด็กขึ้นไปได้ค่ะ มีค่าเข้าด้วย ลูกค้าซื้อตั๋วหนึ่งใบเล่นได้คนละสิบนาที อายุ ห้าถึงสิบสอง ปี แล้วก็ต้องสวมถุงเท้าด้วย ก็คือเป็นของเล่นเด็กนั่นเอง แล้วก็เป็นสไลเดอร์ลงมาตรงหน้าหัวม้า แล้วคือมันดูเก๋ มันดูเท่มากคุณคุณ ม้าไม้เมืองทรอยก็คือตัวประมาณนี้แหละ น่าจะเป็นสเกลจริง สวยๆ พวก staff เขาจะแต่งตัวเข้าธีม แล้วก็มีจุดจำหน่ายบัตรกับอาหาร ชาโลบ้ามีป้อมปราการนี่ให้ดูร้าน kiosk ขายของ ขายอาหาร ขายชา Turkish กาแฟ Turkish แน่เลย เป็น boutique coffee eatery ชาโลบา เก๋ดี เข้าไปส่องดูดีกว่า boutique coffee แล้วกลิ่นหอมกาแฟมากเลย เป็นวิธีการทำกาแฟแบบสไตล์ Turkish เนี่ยคุณควันฉุยๆเลย อันนี้น่าจะเป็นที่คั่วเมล็ดกาแฟนะ แล้วก็มีเมนูเบอร์เกอร์ด้วย คุณ สวยดี ถ่ายมาดูม้า น่ารักมากจากก้นม้าและหางม้าน่ารักมุมิมุมิ ตูดนูนนูนมีเครื่องเล่นให้เด็กขี่พร้อมกับจอ แอล อี ดี ฉายภาพบรรยากาศเมืองทรอย โอ้ดูดีอ่ะ เจ๋งเลย มีม้าให้เด็กขี่ด้วย ม้าล่ามโซ่ไว้ คิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็คนน่าจะเยอะ นี่ THEHORSE อาชาบันลือโลก มีถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก ข้างบนก็คือเด็กปีนขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เป็นสไลเดอร์เลื่อนลงมาตรงหัวม้านี้ แล้วก็มา ตกลงมาที่ตรงบ้านบอลข้างล่าง นี่จ้ะ อ๋อ น่าตื่นเต้นนะ สูงอยู่นะคุณคุณ สามชั้นน่ะ ตึกสามชั้นน่ะ หมายถึงตรงตัวท้องม้านะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นซุ้มปาขวาน นี่มีคนเขากำลังเล่นพอดีเลย เท่ๆเลย โอ้ แรงปังปักปักปักเลย นี่คือเป็นมหกรรมตู้เค้กอะค่ะ Mister Bear Bakehouse แล้วคือตู้เค้กใหญ่โตมาก มีเค้กทุกอย่าง เครปกล้วยบลูเบอรี่ชีสเครปเค้กสตรอเบอรี่ กาแฟหน้านิ่ม มีทุกหน้า อันเล็กๆ พอดีคำ มีบานอฟฟี่ด้วย เค้กลอดช่องก็มี เอแคร์ก็มีคุณคุณ